นะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีตินะมั่งนะมีนะมีเงินทองนะเงินไหลกองนะทองไหลมานะชาลีติ